อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา
เอ้า คือว่าอิมินาก่อน
เอาโลด
สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
คือว่าเอาโต๊ะมานั่ง
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นั่งโต๊ะก่อน อิมานิ มะยัง ภันเต
อิมานิ มะยัง ภันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณชะยามะ
โอโณชะยามะ
สาธุโน ภันเต
สาธุโน ภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ปะฏิคคัณหาตุ
ปะฏิคคัณหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆะรัตตัง
ทีฆะรัตตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ปัจจัย
ปัจจัย
ดอกไม้ธูปเทียน
ดอกไม้ธูปเทียน
น้ำ
น้ำ
มีกาแฟเป็นต้น
มีกาแฟเป็นต้น
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
จงมีแต่ความสุข
มีแต่ความสุข
ความเจริญรุ่งเรือง
ความเจริญรุ่งเรือง
ตลอดภพนี้
ตลอดภพนี้
ภพหน้านู้นเทอญ
ภพหน้านู้นเทอญ
สาธุ เอายกใส่นี่เลย ไว้ก่อนคนเนี้ย ยกใส่ เออ วางใส่เลย ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง สาธุ ขอมีแต่ความสุขความเจริญ เจ็บแย่ก็อย่ามี ครับ นี่
ค่ะ วันนี้ก็มาตามเลขปู่เฒ่านะคะ ก็
ฝันแล้วบ่ปู่ ฝันอีกแล้วบ่ครับ
ได้มาถวายน้ำกาแฟเอ็มร้อย
งวดนี้ ต่องวด
เงิน 17
ทำบุญนำปู่
วันที่ 20 จำบ่ได้ เมื่อคืนนี้ก็จำบ่ได้
ค่ะ
จำได้แต่ว่า เอารถบ่เชื่อก็อย่าดอก ผีบอก 804 บ่เชื่อก็อย่าดอก
ค่ะ
แต่ว่าคันบอกเป็นตัวบ่ถือก็คือ
อ๋อ
แต่ว่าฝันวันที่ 8 ฝันแบบนี้ แต่ให้ปู่ย้ำมื้อแลงมื้ออื่นก่อนแต่ว่าสิเว้าก่อน
ค่ะ
มีบ้านเอาถั่วสองกำ จักมาถั่วอยู่บ่ เอาถั่วสองกำ วาง โอ้ย เลข 11
ค่ะ
เอ้า เอ้า
ถั่วสองกำ
ถั่วสองกำ เอ้า วางอยู่หน้าเฮือน แล้วเพิ่นก็ย่างหนี ปู่ให้เพิ่นไปเมื่อวานนี่ 911 กับ 02 เป็นไง 20 เป็นไง ตัวสองกำ วางเอเลขเฮาคือเลขหนึ่งเนาะ ผู้เขาเงานะ
เก้าเด้อปู่
ฮะ
กำเป็นเก้า
นั่นนะ คำว่า 911 นะ
สิบ่ สองกำก็สิบ่ 92 บ่ปู่
ว่า 92 ออกไปแล้วเนาะ
ออกอันก็ได้เด้
อันเขาอันนั้นมาไปผัด 912 921 แต่ว่าปู่แปลบ่คือหมู่เลย 911
911 ตัวเดียวแล้วเนาะปู่เนาะ
เออ ปู่แปลเลย แล้วก็สำรองกับ 02 บนได้นี่
ค่ะ
911 สำรองกับ 02
ค่ะ
แต่ว่าล่าง
ค่ะ
60 กับ 90
ค่ะ
เท่านี้อ่ะ
ค่ะ
60 กับ 90 เออเพราะว่าผู้ใหญ่บ้านเพิ่นสิปลดเกษียณเร็วๆ
ค่ะ
นี้ อายุ 60 ปี
ค่ะ อ๋อ
นะ อายุ 60 ปี
90 กับ 60 ติปู่
เออ 60 กับ 90
ข้างล่าง
ว่า 6 6 กับ 9 มันกลับกัน
911 กับ 02
91 911 กับ 02 สำรอง
02
เป็น 20 ใน เป็น 20 ใน
ค่ะ 60 90
เออ
ค่ะ
911 กับสำรองกับ 20 ล่างกับ 60 กับ 90 แต่ว่าให้ปู่ฝันอีกมื้อแลงครับ มื้ออื่นก่อน
ครับ
ให้ฝันอีกก่อน เอาแลง เมื่อคืนนี่
อย่ามาใกล้ข่อยเด้
เมื่อคืนนี่เพิ่นให้กันนะ 801 บ่เชื่อก็อย่าดอกเด้อ โอ้ย บ่เชื่อเด้อ ผีเพิ่นเว้ากัน 801
ค่ะ
เพิ่นให้กัน
อ๋อ
เพิ่นให้กันนะ
801
มันบ่เชื่อก็อย่าเด้อ จื่อเท่านี้ล่ะ จื่อเท่านี้ล่ะ
ค่ะ
อ๋อ
นี่ล่ะ
801 ติปู่
804
804
เออ 804 เพิ่นเถียงกันหากัน
ค่ะ
บ่เชื่อก็อย่าดอกเด้อ เพิ่นย่างหนี แต่ว่าคันเพิ่นบอกเพิ่นโทรนี่บ่เคยได้จักเทื่อ ตั้งแต่ครับเป็นพระมาเลยครับ
นอกจากฝันเอาเนาะ
เออ
อ๋อ นอกจาก สำหรับปู่เพิ่นก็ฝันเนาะ
ฝันเอา
เอฟซีก็แปลเอาโลด
อันได้ลืมเด้อ
ค่ะ
อันปู่ให้มาอีกแล้ว อันนี้สักฝันที่ 17 แล้วนี่
ค่ะ
ฝันที่ 17
ค่ะ
แต่ว่าอันฝันที่ 20 ก็บ่จำ ฝันเมื่อคืนนี่ก็บ่จำ
ค่ะ
จำได้แต่ว่าอัน 804 บ่เชื่อก็อย่าดอกเด้อ
ใกล้มื้อจังมาอีก เออ ปู่จำไว้แน่เด้อค่ะ ปู่จำไว้แน่เด้อ ใกล้มื้อมาอีก
สิจดไว้
ค่ะ
ค่ะ จดไว้เอา
มันฝัน อีนายอันนั้นเป็นที่สวนเหล้า อีนายเกสรอยู่กรุงเทพฯ ก็บอกว่าอัน 29 59 79 เท่านี้ล่ะ
ค่ะ
ให้กลับเอาเด้อ
ค่ะ
เราบ่เชื่อคนจักเทื่อ
ค่ะ แล้วเรียกว่าซื้อถืกติ
บ่ถืกจักเทื่อ แล้วก็อันงวดที่บอก 07 70 เนี่ย เจ้าฟังข่อยแหน่ เอ้า เพิ่นมักแหวเอง เบิ่งอันทำนายฝันนะโอ้ย
ค่ะ
ถ้าเราคนบ่มีบุญเนาะ
แม่นอยู่เนาะ
คนบ่มีบุญ
หวยบุญไผบุญมัน ผู้ใดเฮ็ดผู้นั้นก็ทำนั่นล่ะ
โอ้ย ไผเฮ็ดไผได้เด้อ
นั่นล่ะ
นี่ปู่เทศน์ให้เขาเจ้าฟังเมื่อวาน
ค่ะ
เทศน์ปู่นั่น ดีใจนำญาติโยมที่เจ้ามาวัดมานะว่านะเพราะว่าหยัง
ค่ะ
สร้างเสบียง สร้างเสบียงไว้ให้เจ้าของ เพื่อที่เจ้าของจะไปภพหน้าเด้
ค่ะ
แม่นบ่ล่ะ เวลาเฮาตายไปนี่ เฮาได้เฮ็ดบุญเฮ็ดทาน เฮาก็ได้กินได้ใช้เลย
ค่ะ
ไอ้คนที่บ่ได้เฮ็ดบุญเฮ็ดทานตายไปกินหยังเอา เขาบ่ก็ตามหัวตามห้าว
ค่ะ
เฮาได้สร้างว่า ถ้าพ่อปู่มีเงินเท่าไหร่ก็สร้างจนหมด
ค่ะ
นี่ก็เอาที่ดินลงเลยนี่ ที่ก็ต้องน้อยอยู่อันนั้นนะ ที่เฮ็ดล่ะ
บ่
เออ
อันก็รอบใหญ่เด่นไผอยู่
อันนี้มันบ่ได้ อันนี้ก็บ่รู้นี่ ประตูเขาเฮ็ดคือใจเขามันปิดกับปิดบ่ได้ตอนนี้ค่ะ
อ๋อ
ปิดกับปิดบ่ได้ มัน
ก็ไปซ่อมตัว ปู่ก็หาคนมาซ่อม
สองเทื่อสามเทื่อแล้ว ซ่อมสองเทื่อสามเทื่อ ก็ทิ้งขี้ทรายเนาะ จ้ะ
ตัวใดก็ปู่ ฝันว่าไงก็
ฝันว่าผู้ใหญ่บ้านเพิ่นเอาถั่วมาวางไว้ วางไว้หน้าเฮือน
ค่ะ
เพิ่นบ่ให้เอาให้กับตัวเฮาเด้
ค่ะ
เพิ่นมาเฮือนเฮาน่ะ เพิ่นมาวางไว้แค่บันไดสองกำ
ค่ะ
ถั่วสองกำ ถั่วฝักยาว
ค่ะ
ผู้ใหญ่บ้านประเสริฐ
ค่ะ
ฝันเห็นเพิ่นแต่ว่าบ่ได้คุยกันหรอก
ค่ะ
เห็นเพิ่นวับๆเมือหรอก
ค่ะ
เพิ่นเอามาวางไว้แล้วเห็นเพิ่นวับๆเมือ ปู่ก็เลยตีเป็น 911 กับสำรองกับ
ค่ะ
20
ค่ะ
ส่วนล่างน่ะ 60 กับ 90
ค่ะ
ส่วนล่างนั่นล่ะ
60 กับ 90 ล่างเนาะปู่
นั่นล่ะ
ข้างบน 911 กับ
911 กับ 20
20
เออ ปู่แปล
ค่ะ ปู่แปลเนาะ
เอฟซีสิแปลจังได
ค่ะ
แต่ว่าปู่บ่ให้ลืมนะ 911 เนี่ย แต่ 11 สองตัวก็กลับแน่
ค่ะ
ก็คือเมื่อกี้เนาะ บ่กลับ
ค่ะ
กลับแน่ นั่นล่ะ 11
งวดก่อน
กลับจังได๋ล่ะปู่ 11
เออ ก็กลับ 11 เนาะ
ปู่ก็บ่ฮู้จักนี่ล่ะ
91
เออ
ครับ ครับ นั่นละ นี่ละ นี่ละ
ค่ะ
ครับ ล่างก็ให้เล่น 60 กับ 90
เอา มื้อนี้ก็มาตามเนาะ งวดที่แล้วปู่ก็ได้ 29 เนาะปู่เนาะ ออกข้างล่าง
ครับ
ปู่ก็ให้ต่อ
ข้างบนก็ 701 801 ได้ให้
แม่น ก็ถือทั้งบนทั้งล่างเนาะปู่เนาะ
มันอะเอาบ่เป็นเนาะเนาะ
ค่ะแม่นค่ะ แม่น
ปู่ก็ตีบ่เป็นเลย
ค่ะ
ตีบ่เป็นเลย
ค่ะ
เพราะว่าคันตีเป็นเนี่ยวะ
โอ้ย
เพราะมันไข้อยู่เลย
<laughs>
เพราะมันไข้อยู่ คันตีเป็น อันนี้ตีไปปุ๊บ ซุ่มสี่ซุ่มห้าตีไปทั่วทั่วแดน
ค่ะ
โอ้ ขอให้ร่ำรวยคู่คนเด้อ
ค่ะ
ขอให้มีโชคมีลาภ โชคหมานคู่คน
ค่ะ
มีความสุขความเจริญ เจ็บแรกก็อย่ามี
ค่ะ
มีแต่ความเจริญเจริญ มีแต่สิ่งดี
ๆ กลางบ้านค่ะ ค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ แป๊บนึง แป๊บนึง
911 กับ
อ่ะ ท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้เดือนสกาววันนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะค่ะ
แต่ว่า
สวัสดีค่ะ
ให้แปลเอาเลย
ค่ะ
ตัวสองกำมันเป็นไง อัน
แม่น
พอเป็นเพิ่นแปล
เอาครับผม สำหรับความฝันปู่เฒ่าเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้สายฟ้าพารวยก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเนาะครับผม ขอบคุณครับ
มันเลข